สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาเที่ยววัดเขาดินนะครับผมวัดญี่ปุ่นนะสไตล์ไทยนะครับ นะครับจะพา ลั่นฆ้องชัยหลวงพ่อเสือดำนี่แหละ นะครับด้านหน้าวัด นะครับ มาเนคิเนโกะเลนวัดเขาดินนะครับผม
ครับขอเชิญได้เลยทุกท่านทุกคนครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนไว้หลวงพ่อลำด้านหน้านี่นะไหว้หลวงพ่อลำพระวาจาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อลำปากพระล่วง ให้หลวงพ่อลำคุ้มครองป้องกันภัยให้กับเราได้มาเที่ยววัดไทยสไตล์ญี่ปุ่น ทำบุญต่อบุญให้กับชีวิตของเรา
นี้เป็นคาถาแคล้วคลาดของหลวงพ่อลำทุกท่านทุกคนมาเราก็จึงบอกให้ไหว้หลวงพ่อลำนะครับ
นะครับวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่น
เอาคาถาไว้ไปท่องเวลาเดินทางไปเหนือไปใต้จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านเอง
นี่นะครับกราบไหว้
ขอเชิญได้ 5 บาท 10 บาทตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ
ครับผมจะถ่ายบรรยากาศภายในวัด ไหวเด้ ด้านบนนะครับ แม่ขึ้นไหวหรือเปล่า ดูแม่ผมนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะพาไป บูชาองค์จตุรเทพด้านบนนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพเทพเจ้าแห่งโชคลาภด้านบนนะครับผมมาลั่นของด้านบนกันครับ นะครับผม ขึ้นไปด้านบนด้วยกันผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปด้านบนก็จะมี ระฆังนะครับผมเราจะตีระฆังกันขึ้นไป ทีเดียวก็พอแล้ว นะครับผมต้องค่อยๆเดินนะครับเพราะว่า ฝนตก อาจจะรื่นได้นะครับผม พิชิตยอดเขาดินนะครับผม ในที่สุด เราก็พิชิตยอดเขาดินแล้วนะครับ ด้านบนนะครับ สามเสือสุพรรณนะครับผม นี่เป็นด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในนะครับเดี๋ยวพาชม บรรยากาศ
ขอเชิญทุกท่านนะจ๊ะทุกท่านที่เดินทางมาถึงบนยอดเขาวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะจ๊ะทุกท่านที่ยังไม่ได้มาปิดทองลอยนะจ๊ะเอาไว้ให้กับครอบครัวของท่านนะจ๊ะเขียนชื่อเขียนนามสกุลของท่านนะจ๊ะเอาไว้นะจ๊ะว่าเตือนใจครั้งหนึ่งท่านได้เคยมาปิดทอง
นี่เป็นด้าน ครับ นะครับ บรรยากาศด้านบน
ว่าครั้งหนึ่งท่านได้เคยมาแขวนกระดิ่งไว้ให้กับครอบครัวและตัวของท่านนะจ๊ะเครื่องรางจากญี่ปุ่นนะจ๊ะเครื่องรางญี่ปุ่นนะจ๊ะแขวนกระดิ่งนะจ๊ะเพื่อ
นะครับบรรยากาศด้านบน
เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะจ๊ะ
ยอดเขานะครับ
เพื่อเทวดาอารักษ์ทุกพระองค์ด้านบนฟ้านะจ๊ะจะได้ปกปักรักษาท่านนะจ๊ะบูชาตามกำลังศรัทธาจ้ะบูชากระดิ่งตามกำลังศรัทธานะจ๊ะเขียนกันไว้เป็นหมู่คณะนะจ๊ะเป็น เอาไว้ให้กับครอบครัวของท่านนะจ๊ะแขวนด้านนี้ได้จ้ะ
ชุดชากาแฟนะครับผม
ด้านนี้ว่างนะจ๊ะ
ด้านบนสวยมากๆเลยนะครับ โคมไฟ มีไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ นี่ครับแขวนกระดิ่งนะครับ แขวนกระดิ่ง นะครับด้านบน นี่ครับสวยงามมากด้านบนครับผม ด้านบนสวยมากๆ โดยเฉพาะซุ้มตรงนี้นะครับ ซากุระ ครับ ดูด้านบนบรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน บรรยากาศดีจริงๆ บรรยากาศดีมากที่นี่เขตอำเภอสามชุกนะครับ ด้านข้าง ก็มีร้านขายของมีร้านกาแฟนะครับผม นะครับ ด้านบน น่ารักมากเลยครับ มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับผมถ้าใครชอบถ่ายรูปเนาะ นี่ก็รถขึ้นมาได้นะครับ นี่สภาพ บรรยากาศด้านใน นะครับ สวยงามมาก สวยงามมากเลยครับ นี่ครับด้านบนก็กำลัง ก่อสร้างอยู่นะครับผมก็ยังไม่ทันเสร็จดีนะครับ นะครับ สะพาน สวยสวยงามมาก นี่นะครับกำลังสร้างอยู่นะครับผมยังไม่เสร็จนะครับ ด้านบนนะครับผม ก็สวยงาม เดี๋ยวเราเสร็จแล้วจะสวยมากกว่านี้อีกครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศ รอบๆครับผม ครับผมวันนี้ก็พามาเที่ยววัดเขาดินนะครับผมวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามแสบพาเพลินด้วยนะครับผมและเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ